ต้นตีนนก ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ เป็นไม้ต้น ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ผลัดใบ แต่ผลิใบใหม่ไว สูง 8-15 เมตร ลำต้นปลายตรง เรือนยอดเป็นพุ่มแผ่กว้าง ทึบ กิ่งอ่อนเป็นสันสี่เหลี่ยมตามยาว ทั้งกิ่งอ่อนและยอดอ่อน มีขนยาวๆ นุ่มๆ หนาแน่น ใบเป็นช่อ ช่อใบจะออกตรงข้ามกันเป็นคู่ๆ ช่อหนึ่งจะมีใบย่อยกางแผ่ออกจากปลายก้านในจำนวน 3-5 ใบ ทรงใบย่อยรูปรีๆ กว้าง 4-7 เซนติเมตร ยาว 8-22 เซนติเมตร มีสองใบขนาดเล็กมากกว่า โคนและปลายใยสอบ เนื้อใบหนา หลังใบเขียวเข้ม มีขนสากๆ ประปราย ท้องใบสีจางและมีขนนุ่ม หนาแน่น เส้นแขนงใบมี 8-14 คู่ เส้นใบย่อยแบบเส้นร่างแหเห็นชัดทางด้านท้องใบ ขนใบเรียบ ก้านย่อยไม่ปรากฏ ก้านช่อใบยาว 5-14 เซนติเมตร ดอกเล็ก ออกรวมกันเป็นช่อโตๆ ตามปลายกิ่ง ช่อยาวถึง 15 เซนติเมตร และกว้างประมาณ 10 เซนติเมตร แขนงช่อยอดจะออกเป็นคู่ๆ ตรงข้ามกัน ทั้งโคนช่อย่อยและโคนก้านดอกจะมีกาบหรือใบประดับรูปเรียวแหลมและงุ้ม รองรับทุกส่วนของช่อมีขนนุ่มๆ หนาแน่น โคนกลีบฐานดอกติดกันเป็นรูปจานเล็กๆ ขอบจะแยกเป็นห้าลอน มีขนแน่นทั้งสองด้าน โคนกลีบดอกติดกันเป็นรูปกรวย ปลายกรวยแยกเป็นสองส่วนคล้ายปาก ริมบนมีสองแฉกเล็กๆ ริมล่างมีสามแฉก โตกว่าและห้อยย้อยลงเล็กน้อย เกสรผู้มีสี่อัน แยกเป็นคู่สั้นหนึ่งคู่และยาวหนึ่งคู่ รังไข่กลม มีขนคลุม ภายในแบ่งเป็น 2-4 ช่อง แต่ละช่องมีไข่อ่อน1หน่วย หลอดท่อรังไข่มีหลอดเดียว ปลายหลอดแยกเป็น2แฉกเล็กๆ ดอกสีน้ำเงินแกมขาว ออกดอกระหว่างเดือนมีนาคม ถึงเดือนพฤษภาคม ผลกลมเล็ก วาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 5-8 มิลลิเมตร ผลแก่ แก่จัดสีดำ ภายในมี 1-2 เมล็ด รวมผลระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนตุลาคม สรรพคุณการใช้ เนื้อไม้ใช้สร้างบ้าน วงเล็บเปิด ไทยลื้อ วงเล็บปิด